ให้เตรมเตรมกระนมบายใจ เวทนา
อนิจจานารีมาพาพี่ทำเอียงพลัก
มาพูดตลาดตัดรักจะให้พี่หักลมจม
ที่เห็นน้องยังเป็นสาวแรกรุ่นราวกำดัด
จึงลองเกี้ยวเลี้ยวลัดไม่รู้ว่าจาดชลม
แกล้งพูดหยอกบอกรักเพราะพึ่งพักแม่เนื้ออุ่น
ทำโกรธเกลียวเฉียวฉุนซ้ำตาขุนตาคม
เมื่อน้องไม่รักพี่ก็บอกสิจ๊ะแม่ดอกชะบา
นี่น้องมันงอนซะยิ่งกว่างาเอ่ยก็ดาทาคม
ยังไร้การศึกษาขาดปัญญามารยาท
ยังผิดหลักนักปราชญ์เพราะน้องยังขาดอบรม
ความพี่รักจึงตักเตือนเชื่อว่าจะเกลื่อนแกว่งกลบ
ไทยปลอกปลิ้นลิ้นตลบหรือพูดประจบสามชม
พี่แก่เก่าคราวนี้พี่รู้ดีดอกนางหน
เป็นูนักประพันธ์ชั้นครูมีความรู้ชั้นอุดม
การเกี่ยวพามาราศีก็หวังดีโดยรัก
คอยคอยตามทามทักมีพูดหักพูดโหม
ช่างไม่มีใจเมตตาเอ่ยก็ด่าแดกดัน
น้องช่างไม่นึกสงสารซะเลยแม่การไม่ยม
ถ้ารู้ว่าใจน้องจืดจางจะแอบไปนั่งเสียไกลๆ
ไม่ต้องเกี่ยวใช้เดี่ยวไหลเอามือซ้ายลูบก้ม แต่ลองแต่ลอง
หากน้องไม่รักพี่ยาน้องจะไปหาที่ไหน
นี่แหละไทยโลนเมืองไทยจะมองอะไรก็สม
ให้น้องไปหาจนวันตายนั่นก็ไม่ได้มันยังกับพี่
เอวก็ไว้ใจดีล้วนเป็นที่นิยม
ไม่ว่าจะเดินไปไหนหญิงชายต้องถามทัก
ผู้หญิงเห็นยังแย่งกันรักพระวงพักที่เกลี่ยงกลม
เปลี่ยงกลมสมเป็นไทยทันสมัยทุกๆอย่าง
จะเดินเหินไม่ยังกระช่างไม่ผิดในห้างกรอกคม
น้องนึกว่าหญิงสาวๆมีแต่เจ้าหรือน้อง
ที่สวยกว่าแกตั้งเป็นกองยังไม่ประคองอยากชม
ล้วนแต่หญิงสาวๆที่กลิ่นขาวก็ยังไม่มี
ขอผูกรักฝากผียิ่งดีๆก็มีทม
ที่ไม่ต้องการนักหญิงลำตัดที่รู้สัญชาตินิสัย
เองดีแต่พูดตูดก็ไวอะไรอะไรก็ยังกะลม
ที่ไม่เป็นนักผัวเจ้าเพราะน้องมันสาวพงพาง
ฉันกลัวแกหนีไปฉายหนังเดี๋ยวพี่ต้องนางระทม
เพราะใจคอกว้างขวางเงินสตังเป็นใหญ่
ถ้าถูกอกถูกใจเดี๋ยวเองก็หายให้หม
ถ้าเงินทองไทยอูลองทวนไปดูละคร
เสียค่าขนมปังเพียงต้องปอนเดี๋ยวเองก็นอนให้ชม แต่ลองแต่ลอง ใจเวทนาฉันมาแต่ไกลเองใจก็แล้วแม่ไป เธอใจ เธอลอง